ใช่
เปิดระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ก็ได้นะครับ
ขับเองได้ด้วย
ครับผม
เฮ้ยลอง
มีระบบ lane centering ปล่อยขาเลยครับ
ปล่อยแล้วนะ
ครับผม
เอาละ
ล็อกไว้ที่50
พ่อแก้วมาแก้วพ่อแก่
ใส่
มาอยู่กับลูกนะคือไม่เคยเจอมันเหยียบคันเร่งให้เองอ่ะผมลองเลยนะเบรกก็คือเบรก
ลุงป้อมซ้ายฮะต่อหลังรถบรรทุกอ่ะเดี๋ยวมันจะเบรกเองครับ
เดี๋ยวดูฮะคุณผู้ชมฮะว่ามันจะเบรกเองไหม โอ้โหโชว์รูมอะไรใหญ่โตขนาดนี้มากมายเลยนะฟอร์ดกาญจนาภิเษกโอ้โห เมื่อยมากมายเลยทีเดียวอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เยอะจริงๆรถเนี่ย ฮะไม่มีแล้ว ไม่มีคนคบไม่มีลูกน้องไม่มีใคร ลุงป้อมเหลือตัวคนเดียว สวัสดีพี่น้องประชาชนจะถามอะไรมากมายผมไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะไม่ได้ทำคลิปนานอะไรตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ไหนวะ
ฟอร์ด
ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดกาญจนานะจะถามว่าลุงป้อมมาทำอะไร ไม่รู้ดิ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't
ไม่ทงไม่ทักเลยนะ
แล้วแต่
ล่ะ
จะเล่น
จะมาดูรถประจำตำแหน่งสักคันหนึ่งที่ฟอร์ดเนี่ยพอจะมีไหมเนี่ย
มีครับ
มีนะ
ครับเชิญข้างบนเลยครับนะ
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
ต้องพยุงนะครับ
แล้วก็แก่แล้วนะ
<laughs> ไหวไหมครับเนี่ย
ไหวดิ
นะ หมายถึงรัฐบาลชุดนี้ไหวไหมเนี่ย
ไปดูรถกัน
ครับเชิญครับเชิญครับ
ดูรถอะไรก็ได้เพราะว่าผมชอบตัวท็อป
อ๋อเชิญเลยครับนะ
ขนาดเรือดำน้ำผมยังเอาตัวท็อปมาประเทศเรา
โอ้ โหแน่นอนจริงๆอะ
รถผมก็ต้อง
นี่เลยครับ
ตัวท็อปเลยนะ
ใช่ครับ Everest ครับตัวท็อปเลยครับมีให้เลือกทั้งขับ2และขับ4ครับผม
ขับสองขับสี่
ครับ
ขับสี่คนมันจะขับกันยังไงอ่ะ
ก็คือ ก็สลับกันขับเฮ้ยแห จะเล่นอีกเนี่ย
ตลกตลก ขับสี่คือขับสี่ล้อขับสองล้อ
ใช่ ครับครับ
ลองดูหน่อยว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมาก
เชิญครับเชิญครับนะ
ไปดูไปดูไปดู
ครับ
โอ้
กว้างขวางครับผมนั่งสบายนะครับ
ใช่มันนั่งสบายมากเลยนะ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฮะ
คนละนั่ง
ข้างในครับผม
คนละนั่ง โอ้โห
ทำไมฮะ
ลุง character ลุงเขาเป็นอย่างงี้
โอเค
เอ้ย
ประมาณ
สบายว่ะ
สบายซื้อเลยลุง
ติดอย่างเดียว
ติดอะไร
ยังไม่มีตังค์เลยนะ
<laughs>
ดูก่อนนี่ชอบไม่ค่อยซื้อ
A few moments later.
โอ้คุยเยอะแยะมากมายเลยคุยมันไม่รู้หรอกมันต้องไป
ครับ
test อะไรนะ
เทสไดเอเวอเรสต์
ไป test drive เอเวอเรสต์ตึกที่สูงที่สุดในโลก ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
นั่นมันภูเขานะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไป test drive กันไป
ครับเชิญครับผม
เชิญครับครับเชิญไป เดินไม่ได้ห่วงลุงเลย เดินเร็ว
ค่อยๆเดินนะลุงครับ
ได้
หนักนาฬิกาหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกผมไปยืมเพื่อนมานะ มาคนเดียวสุดท้ายก็ต้องมีคนพยุง
ครับ
ได้
เชิญ ครับ
test ได้ test ได้ไป โอ้โหนี่ขึ้นบ่านี่กว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่ ครับโดยเฉพาะเอเวอเรสต์นี่กว้างมากเลยนะฮะขนาดเราตัวใหญ่ๆนะครับ
จะใช้คำว่าตัวใช้คำว่าช้างสองเชือกดีกว่า นี่ขนาดอ้วนๆนะโอ้โห ยังมีที่เหลือๆนะ
ครับ ไม่ง่วงเลยเหรอครับ
นี่ไม่ง่วงหรอก
นะเหมือน
ตื่นเต้นไง
ขึ้นรถมาแล้วคุยเก่งนะครับท่าน
งั้นนอนดีกว่า
<laughs>
ดียังไงพี่แนะนำผมหน่อย
ดียังไงใช่ไหมครับตัวนี้นะครับไดเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับ210ม้า
A few moments later.
ท่าน ฟังอยู่ปะเนี่ย
ที่พูดมานี่หูเขาสุดยอดจริงๆนะ
จริงอ่ะ
มี option อะไรเยอะแยะมากมายเอาพักสายตาแต่ว่าหูก็ฟัง
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อว่าแล้วสมัยหน้านี้อยู่ต่อไปเลย
หูก็ฟัง อยู่ต่ออะไรผมไม่รู้
โอ
เรื่องอะไรมากมาย
ครับ
ไปถามลุงเขาด้วยไม่ต้องถามผม
อ๋อครับผม
ผมมาดูรถประจำตำแหน่งเฉยๆแต่เมื่อกี้คุยกับพี่กันแล้วได้หมดมีดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว
แล้วเป็นไง ครับ
เขาบอกไม่กันกระสุน
โอ้นะ
อันนี้หยอกหยอกหยอก
งั้น
ปกติก็จะมีลูกค้ามา test drive อย่างนี้ตลอดเลย
ทุกวันครับผมนะโดยเฉพาะที่ฟอร์ดนะครับกาญจนาภิเษกอยู่บนถนนนะครับกาญจนาภิเษกนี่เลย
ครับ บนถนนกาญจนาภิเษก
ครับนะโชว์รูมหาง่ายครับเลยพาซิโอมาหน่อยหนึ่งนะครับผมอยู่ระหว่างก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคแค่นั้นเองครับรถ test drive พร้อมนะครับรถส่งมอบพร้อมนั่นเองครับแคมเปญก็สุดยอดครับผม
มีราคาโปรโมชั่นมาคุยกับเขานะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าความนิ่มนะนิ่มอ่ะเมื่อกี้นิ่มเมื่อกี้ยังหลับเลย
นิ่มไหมฮะ นะ ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อน2ล้อครับผมนะ Titanium Plus
ดีเนี่ยกว้างขวาง
กว้างขวางไหมฮะ
กว้างขวางกว้างจริง
นะยิ่ง เบาะแถวที่3นี่พับไฟฟ้าด้วยนะครับนะราบเลยนั่นเอง
พับไฟฟ้าก็คือแค่กดปุ่ม
ใช่ครับผม
โอ้โหดีเว้ย
ครับ
เดี๋ยวว่าจะจองสัก10 กว่าคันอะ
ครับนะเอาไป
จองเฉยๆนะแต่ไม่ได้มาเอา
ครับ ฝากรัฐบาลด้วยนะครับผมมาอุดหนุนฟอร์ดที่กาญจนาภิเษกนะครับ
เดี๋ยวบอกลุงเขาให้เดี๋ยวให้ลุงเขามาล้อมฟอร์ดปิดเลย
ครับ
ติดมาดูรถ
อ๋อครับผม
คือปกติเป็นรถผมว่าออกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าอันนี้ต้องเอาให้ชัวร์แล้วก็ขับแบบปลอดภัยด้วย
เพราะอะไร
รถเขาไม่ใช่รถกู เมืองไทยจอดอะไรกันก็ไม่รู้อะไรภาคฝ่ายก็ไม่รู้แหละฮะไม่รู้ว่าลุงหมาแม่งไม่บ่งไม่เบรกให้เลยเนี่ยฮะ ไม่นิ่มว่ะ ถือว่าขึ้นขับแล้วลงนั่งนี่ถือว่าสบายนะถ้าเป็นที่อื่นนั่งขับอย่างเงี้ย เราตัวใหญ่เอง ผมจะ
ถ้าลุงป้อมง่วงก็เปิดระบบ
ใช่
Adaptive Cruise Control Stop and Go ก็ได้นะครับ
ขับเองได้ด้วย
ครับผม
เฮ้ยลอง
มีระบบ Lane Centering
แต่จริงๆอ่ะเมืองนอกทำได้แต่เมืองไทยอ่ะทำไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะเมืองนอกเขามีแต่ทางตรงอย่างเดียวแต่บ้านเราเดี๋ยวก็โค้งเดี๋ยวก็เลี้ยวเดี๋ยวก็ถนนขรุขระ แต่ถ้าถนนโล่งๆเดี๋ยวผมทำให้ดู มึงจะลองมึงเสี่ยงหารครึ่งกูปะล่ะ เนี่ยทั้งหมด4 คนหารรวมกันเลยไหมล่ะ
เอามา
พี่เคยเทสให้ลูกค้าดูไหม
ครับครับ
ทำครับ
ทำเหรอ
ครับ
ครับแต่
โทษนะครับ
ครับ
ก็กดปุ่มเนี่ยครับตัวบนเนี่ย
เนี่ยเหรอ
แล้วก็ปล่อยขาจากคันเร่งได้เลยครับ
แล้ว
ครับผม
ปั๊บ
เดี๋ยวล็อกแล้วครับผม
ดูนะคุณผู้ชมครับ
จะเบรกให้ทุกปล่อยขาเลยครับ
ปล่อยแล้วนะ
ครับผม
เอาละ
ล็อกไว้ที่50
พอแก้วมาแก้วพ่อแก
ไป
มาอยู่กับลูกนะ คือไม่เคยเจอมันเหยียบคันเร่งให้เองอ่ะผมลองเลยนะเบรกก็คือเบรก
ลุงป้อมซ้ายฮะต่อหลังรถบรรทุกอ่ะเดี๋ยวมันจะเบรกเองครับ
เดี๋ยวดูฮะคุณผู้ชมฮะว่ามันจะเบรกเองไหม ดูฮะ
หลังรถบรรทุกนะฮะ
ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นโอ๊ยเบรกเว้ยไม่ได้ทำอะไรเลยมันเบรกเองนี่เบรกเองกูไม่ได้ทำอะไรด้วยแล้วแม่งก็หยุดให้ด้วยอย่าว่าแต่กูหยุดเลยไอ้สองคนนั้นก็ผวาหยุดเลย โอ้ยเฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะ
เป็นไง
ตื่นเต้นถือว่าระบบดีนะฮะโดยรวมแล้วแอร์เย็นจอกว้างมีสลูปมีทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าดีดีจริงๆติดอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
อะไร
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวก็มาครับนะ
เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวได้งานจากฟอร์ดอีกเยอะเลยล่ะ
ทั่วประเทศ
สาธุครับพี่น้องฟอร์ดทั้งหลายนะครับผมไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับฟอร์ด170 กว่าสาขาทั่วประเทศนะฮะผมไปให้ได้นะครับ
ไปฟรี
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ สุดยอดมากมายนะ
เดี๋ยวลุงป้อมเข้าเกียร์ถอยครับมันจะมีกล้อง360องศา
เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีเกียร์ถอยลุงลองนะ360องศาปั๊บ มันจะขึ้นจอนี้นะ
ใช่ครับ
โอเค เข้าเกียร์ถอย
กล้องชัดไหมครับ
โคตรชัดเลยว่ะ แล้วงี้จะระบบถอยงี้ถ้าชนมันเบรกเองไหม
เบรกครับ
โคตรง่ายเลยว่ะ
ใช่
เดี๋ยวว่ะนี่ถ้าคุณขับรถไม่เป็นเนี่ยขับไม่ค่อยแข็งนะ
ครับช่วยได้เยอะครับ
โอ้โหช่วยได้เยอะนี่จริงๆอ่ะถือว่าเป็นรถที่ดีมากมายนะพี่น้องประชาชน
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ไปลองเทสไดมา
ครับเป็นไงครับ
ระบบเอเวอเรสต์นี่ถือว่าสุดยอดนะ
ครับ
เดี๋ยวผมสั่งลูกน้องมาจองเลย
ครับ
นะ
ขอบพระคุณครับต้องจองที่ฟอร์ดกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับ
ใครอยู่แถวละแวกนี้บางแคบางกอกน้อยเพชรเกษมอ้อมน้อยอ้อมเนี่ยเอาเป็นว่าทั่วประเทศอะ
ครับ ครับ
มาจองได้ที่ฟอร์ดกาญจนามีแฟนเพจด้วยเหร
ใช่ครับ
แฟนชื่อแฟนเพจอะไรครับ
นะติดตามทางเพจนะครับฟอร์ดกาญจนาภิเษกครับผม ครับ
add เข้าไปนะฮะมาจองกันเซลล์ทุกคนนิสัยดีโปรโมชั่นมากมาย
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เร็วๆนี้ฮะเขาจะจัดงานที่นี่วันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ19 20 21ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเป็นงาน Next Gen Ranger นะครับเป็นงานแกร่งนะครับ
งานแกร่งนะครับ
ครับผมนะจัดงานที่โชว์รูมครับสำหรับลูกค้าที่ขึ้นมา Booking จองนะครับเราก็มีบัตรน้ำมันมีกระเป๋าเป้แล้วก็มีของพรีเมียมนะครับแล้วก็อาหารมากมายนะครับต้อนรับลูกค้าอยู่ครับผม
โอ้โห แต่ฟังลุงดีๆนะ
ครับ
เมื่อกี้ลุงเห็นกระเป๋าแล้วขอกระเป๋าข้างในได้ไหม
<laughs> ลุงจะไปใส่แล้ว
ลุงจะไปใส่เรือดำน้ำนะกับรถถัง
เฮ้ย อ๋อครับผม
อ่ะไม่ใช่ว่าแค่งานมาจองนะฮะอันนี้คือแบบยาวๆไปเลย
ใช่ครับผม
นะยาวๆไปเลยนะว่างก็แวะกันมาแค่นั้นเอง
ครับ นะ
นะครับนะ
เชิญลูกค้านะครับมาก็มาทดลองขับด้วยนะครับผม
มาทดลองได้
นะมีให้ทดลองขับทุกรุ่นเลยนั่นเอง
ทุกรุ่นเลยนะ
ครับ
สบายๆนะคลิปนี้ลุงป้อมไปก่อนนะฮะขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ ครับ
FC ล่วงหน้าที่จะมาจองฟอร์ดกันเยอะๆนะแต่อย่าถามผมอะไรมากมายนะผมไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะ
ครับ ครับ ครับปีหน้าก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ผมไม่อยู่อะไรผมไม่รู้เรื่องอะไรมากมาย
<laughs>
ยุบแล้วเดี๋ยวก็ยุบแล้วสี
ยุบแล้ว อะไรยุบฮะ
ที่ก้นผมเดี๋ยวก็ยุบแล้วอ่ะไปก่อนขอบคุณมากเจ้าทุกท่านสวัสดีพี่น้องประชาชนสวัสดี
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายแล้วผมไม่
นะ นอนละนะอยู่สภาไม่ค่อยได้นอนฮะ